สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับ มูลเหตุนะครับการจัดสร้างเหรียญนะครับรุ่นมีทรัพย์เหลือล้นนะครับผมก็เป็นเหรียญที่สร้างปี 2562 นะครับผมแต่ว่าผมเพิ่งจะนำมานะครับผมให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่า รุ่นนี้นะครับมูลเหตุการจัดสร้างแล้วก็ชนวนมวลสารนะครับผมเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับผม มีทรัพย์เหลือล้นนะครับผมก็เป็นเหรียญนะครับที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านเป็นผู้อุปถัมภ์สร้างนะครับผม เพราะว่าเหรียญนี้นะครับ สร้างนะครับเพื่อที่จะนำทุนทรัพย์นะครับผม ไปสมทบทุนในการซื้อที่ดินธรณีสงฆ์นะครับผม ของวัดคลองขุดเล็กนะครับผมอำเภออัมพวานะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะครับผม ก็ทางวัดนะครับก็มาขอนะครับจัดสร้างนะครับหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านก็เมตตานะครับออกแบบเหรียญนะครับผม แล้วก็ดำเนินการจัดสร้างนะครับผมรวมถึงการพุทธาภิเษกนะครับ ทั้งหมดครบทุกขั้นตอนเลยนะครับผมท่านหลวงพ่อท่านก็มีเมตตานะครับก็ ดำเนินการนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับผม ก็สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็เป็นเหรียญพิมพ์ทรงจำปีนะครับผม ความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็คือนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นลวดลายนะครับลายกนกสวยงามเลยนะครับผมคล้ายๆทรงพุทธศิลป์เลยนะครับผมแต่ เป็นเหรียญปั๊มนะครับไม่ใช่เหรียญหล่อนะครับผม อันนี้ปั๊มขึ้นมานะครับผมแล้วก็อักขระยันต์นะครับผม เทพศาสตราวุธนะครับผมล้อมรอบนะครับเป็นซุ้มเหรียญนะครับซุ้มระฆังนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีอักขระยันต์นะครับมหาอุนะครับผม สวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะชื่อรุ่นนะครับมีทรัพย์เหลือล้นเลยนะครับผมแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นยันดวงตราท้าวเวสสุวรรณโนหรือว่ายันพุทธซ้อนนั่นเองที่เรารู้จักกันดีนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็เขียนว่าวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามพศ 2562 นะครับ เหรียญนี้นะครับออกโดยวัดจุฬามณีนะครับผม 100% เลยนะครับผม แต่อุปถัมภ์สร้างเพื่อที่จะนำทุนทรัพย์นะครับไปช่วยเหลือวัดคลองขุดเล็กนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นก็เราก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ดีอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมทั้งพุทธคุณเข้มขลังทั้งเรื่องการออกแบบความสวยงามนะครับ การสร้างนะครับ หลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณี นะครับผมทำการจัดสร้างนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ก็ การจัดสร้างนี้นะครับผมทางวัดคลองขุดเล็กนะครับผมก็ ยังขาดปัจจัยนะครับทุนทรัพย์นะครับที่จะ ซื้อที่ดินนะครับผมก็ หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านก็เมตตานะครับผมที่จะดำเนินการจัดสร้างนะครับเพื่อที่จะนำทุนทรัพย์นะครับไปช่วยเหลือทางวัดคลองขุดเล็กนั่นเองนะครับผม นอกจากนี้นะครับผม หลวงพ่อนะครับท่าน นอกจากท่านจะเป็นผู้ออกแบบนะครับ แล้วท่านยังมอบชนวนมวลสารที่สำคัญด้วยนะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าหลวงพ่อท่านมอบ ชนวนเหรียญจำปี45มาด้วยนะครับผม คือท่านได้มอบ หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านได้มอบชนวนเหรียญจำปี45นะครับแล้วก็เมตตานะครับผมเจิมชนวนนะครับในพิธีบวงสรวงเพื่อที่จะนำไปหลอมชนวนนะครับเพื่อสร้าง ทั้งได้เล่าความเป็นมาของชนวนนี้ว่าได้ทำอะไรมาหล่อหลอมบ้างนะครับผม แล้วก็โดยมีนะครับผมเหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับรุ่นแรกของหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ รุ่นแรกของหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับแล้วก็มีรุ่นแรกของหลวงพ่อตาดนะครับวัดบางวันวันทองนะครับผม แล้วก็รุ่นแรกหลวงพ่อแก้วนะครับวัดพวงมาลัยนะครับรุ่นแรกพระปฐมเจดีย์นะครับผมรุ่นแรกหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับแล้วก็อีกหลายๆ หลวงพ่อนะครับถ้าเกิดเขียนนะครับก็คงเต็มหน้าหนังสือพิมพ์นะครับเพราะว่าท่านบอกประมาณ สองหม้อนะครับสองหม้อทำแกงนะครับประเมินราคาก็หลายสิบล้านบาทนะครับแต่ ท่านอยากทำด้วยใจศรัทธานะครับอะไรก็หยุดไม่ได้นะครับผมก็จึงหลอมนะครับหลอมมาเป็นชนวนนะครับผม แล้วก็จะสร้างพิมพ์เหรียญนะครับจำปี 2562 ชื่อรุ่นว่ามีทรัพย์เหลือล้นนะครับผมก็จึงขาดเลยไม่ได้ที่จะต้องมีนะครับชนวนจำปี 45 ด้วยนะครับผม ก็จึงจะครบถ้วนบริบูรณ์นะครับแล้วก็ชนวนนี้นะครับผมก็ที่มอบให้นะครับก็มีนามว่าบานไม่รู้โรยนั่นเองนะครับผม เพื่อส่งมอบนะครับจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อสร้างตำนานแห่งอัมพวานะครับผม แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับยังมีชนวนโลหะนะครับมวลสารนวโลหะนะครับผสมทองคำเต็มสูตรนะครับผม ก็สำหรับ มวลสารนี้นะครับผมก็ได้รับนะครับได้รับมอบจากนายช่างสมร รัชนธรรมนะครับผมก็ เป็นผู้สืบตำนานนะครับการหล่อมากกว่า60ปีนะครับผม พระกิ่งแล้วก็พระชัยวัดที่เททองนะครับล้วนเป็นตำนานทั้งสิ้นนะครับก็ อาทิเช่นนะครับพระกิ่งชินบัญชรนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับพระกิ่งเป่งยงนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ พระกิ่งอรหังนะครับหลวงปู่แหวนนะครับพระกิ่งนเรศวร วังจันทร์นะครับพระกิ่งยานวิทยาคมนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ พระกิ่งเจ้าคุณศรีประหยัดนะครับหลานสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับผม พระกิ่งนะครับอาจารย์เทพสาริกบุตรนะครับผมพระกิ่งหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับผมพระกิ่งโสรสมงคลนะครับหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงนะครับผม แล้วก็พระกิ่งจันเพญหลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญนะครับแล้วก็ อาจารย์ลักษณ์นะครับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะครับท่านก็ได้มอบชนวนมวลสาร นวโลหะนะครับแก่ทองคำนะครับแล้วก็ชนวนโลหะเก่านะครับที่ผ่านการอธิษฐานจิตนะครับมาหลายวาระนะครับมาร่วมในพิธีในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็โดยชนวนมวลสารเหล่านี้นะครับผมก็ผ่านการพุทธาภิเษกนะครับมาเป็นร้อยพิธีนะครับจากคณาจารย์นะครับอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็นำมาถูกหล่อหลอมนะครับเพื่อเป็นชนวนมวลสารนะครับ เพื่อผสมลงทุกเนื้อนะครับผมทุกเนื้อเลยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม ดีนอกดีในครบถ้วนเลยนะครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นชนวนมวลสารที่สุดยอดมากๆนะครับในการนำมาจัดสร้างรุ่นนี้นะครับผม หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับวันนี้ผมได้นำมาบอกต่อให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม แล้วก็ บล็อกนะครับก็ได้มีการแกะนะครับด้วยความสวยงามนะครับแล้วก็ปั๊มออกมานะครับเป็นตะกั่วรองพิมพ์แบบนี้เลยนะครับผมก็ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับก็มีความสวยงามนะครับ ผิวนะครับสังเกตที่ผิวเหรียญนะครับผมก็จะมีความเรียบเนียนนะครับผมแล้วก็ องค์ต่างๆลวดลายนะครับลายกนกต่างๆนะครับ ทั้งมุมต่างๆตรงนี้นะครับก็จะ มีความสวยงามนะครับอ่อนช้อยนะครับผมแล้วก็อักขระยันต์คมชัดแล้วก็ชัดเจนเลยนะครับผม ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ทรงคุณค่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นก็เป็นมงคลด้วยนะครับมีทรัพย์เหลือล้นนะครับผมนี่นะครับก็จัดสร้างนะครับจำนวนไม่กี่รายการนะครับจำนวนการจัดสร้างน้อยมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะนำมาให้ชมในตอนต่อไปนะครับผม เพราะเหรียญรุ่นนี้นะครับผมหลายๆท่านนะครับก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับถึงประวัติความเป็นมานะครับในการสร้างนะครับเป็นเหรียญที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านได้ตั้งใจในการจัดสร้างนะครับ แล้วก็ท่านเป็นผู้ออกแบบเองนะครับผมแล้วก็มอบชนวนมวลสารนะครับ ชนวนมวลสารที่เรารู้จักกันทั่วๆไปนะครับก็จำปี45นั่นแหละครับส่วนชนวนมวลสารอื่นๆนะครับก็ตั้งแต่ ที่ผมได้อธิบายมาแล้วนะครับตั้งแต่เกจิอาจารย์ที่ท่านได้เก็บมานะครับแล้วก็เป็นชนวนตั้งแต่รุ่นแรกๆที่ท่านสร้างนะครับตั้งแต่สมัยท่านอาจารย์เก็บไว้ ท่านก็เอามาสร้างนะครับ แล้วก็เอามาเป็นชนวนในรุ่นนี้ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เอามาถ่ายทอดความรู้ให้ทุกท่านได้ชมกันเพื่อเป็นความรู้นะครับในอนาคตนั่นเองนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านนะครับอาจจะได้รับเหรียญนี้ในอนาคตก็อาจจะเป็นไปได้ แต่สำหรับใครที่มีแล้วนะครับ ก็มาฟังย้อนประวัติกันนะครับ ว่าการจัดสร้างนั้นเป็นอย่างไรนะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้นะครับหลวงพ่อท่านก็ตั้งใจนะครับ ตั้งใจสร้างนะครับ ถือได้ว่าเจตนาของท่านนะครับ บริสุทธิ์นะครับ ที่จะช่วยเหลือนะครับ ทางวัดคลองขุดเล็กนะครับ ผมเพื่อที่จะได้ ซื้อที่ดินนะครับ ผมธรณีสงฆ์นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะต่อยอดอายุพุทธศาสนาต่อไปนะครับผม ก็เป็นความสวยงามนะครับสำหรับรุ่นมีทรัพย์เหลือล้นนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับ ผม หลักๆเลยนะครับ ผมก็ จะสร้างนะครับกุฏิสงฆ์แล้วก็วิหารคลองขุดเล็กนะครับผมแล้วก็สมทบทุนซื้อที่ดินถวายคลองขุดเล็กนะครับ ก็จำนวน3ไร่2งานนะครับผม แล้ววัตถุประสงค์ที่3นะครับ ผมก็สร้างเมรุนะครับ ผมวัดจุฬามณีด้วยนะครับผม ก็นี่แหละครับเป็นที่ไปที่มานะครับ ผมว่าการสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมก็ได้ประโยชน์ทั้ง2วัดเลยนะครับ ผมแล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งคนที่เช่าหาบูชาเหรียญนะครับ ท่านก็ได้ทำบุญร่วมกับวัดด้วยนะครับ แม้แต่นะครับวันนี้ท่าน ไปจองเหรียญไม่ทันนะตอนที่วัดเปิดจอง แต่ว่าถ้าท่านได้มีโอกาสได้ครอบครองเหรียญนี้ นั่นก็หมายถึงท่านก็ได้มีโอกาสได้ร่วมทำบุญกับทางวัดนั่นเองนะครับผมเพราะว่า ท่านไปเช่าหาบูชาเหรียญนั้น ท่านก็ได้มีการจ่ายเงินไปใช่ไหมครับ คนที่เช่าเหรียญก่อนมาหน้าท่านก็ได้จ่ายเงินให้กับทางวัดไป เพราะฉะนั้นก็เป็นการทำบุญต่อกัน ถือว่าเป็นสะพานบุญและการคิดง่าย ๆนะครับผม แล้วก็เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระบุนะครับว่าเป็นวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม 2562 นี่นะครับ อย่างเดียวเลยนะครับผม ต่อไปอีก 30 ปี 50 ปีข้างหน้านะครับ ใครดูเหรียญนี้ ก็รู้เลยว่าเป็นเหรียญวัดจุฬามณีนะครับผม ถึงแม้วัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับผม ในอนาคตทุกท่านอาจจะจำไม่ได้นะครับผม แต่วันนี้นะครับผมได้สร้างคลิปขึ้นมานะครับผม ท่านก็สามารถที่จะย้อนดูประวัติได้นะครับผมว่าวิธีการสร้างอย่างไร มวลสารการจัดสร้างเป็นอย่างไร แล้วก็พิธีการพุทธาภิเษกเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผม เพราะว่า มันค่อนข้างยาวนะครับ ผมก็เลยทำมาเป็นตอนนะครับ ตอนแรกก็เอาเรื่องมูลเหตุการจัดสร้างแล้วก็ชนวนมวลสารไปก่อนนะครับ เพื่อให้ท่านได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนนะครับผม แล้วก็ตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรายการจัดสร้างเหรียญนะครับ เดี๋ยวก็โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดซับไว้ด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันในตอนต่อไปในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ